20ไป สองสาม
ครับนี่ครับตัดผมทรงใหม่ละเดี๋ยวเราจะไปถามน้องๆว่ารู้เปล่าว่าคำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์นั้นมีว่ายังไงเดี๋ยวไปถามก่อน เอเว่คำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์มีว่าไง
อ๋อมีว่าคำว่า อุตรดิตถ์ภาษาไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่คำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์มีว่ายังไง
คำขวัญอุตรดิตถ์มีคำว่าลุงจักรป้าฟองไอเจียวแม่อ้น
ไม่ใช่แล้วเอาดีๆคำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์มีว่าไง เดี๋ยว คำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์มีว่าไง
เหล็ก น้ำพีลือเรื่องเมืองลางสาดหวานป้านพญาวิชัยดาบหักถิ่นสัตว์ใหญ่ของโลก
เย่ถูกต้อง
แห่งสัตว์ใหญ่ของโลก
ไปถามแม่นะครับว่า คำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์มีว่าไง ในคำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์ว่าไง คำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์ว่าไง โอ้โหคำขวัญว่า
น้ำพีลือเรื่องเมืองลังสาดหวาน ถิ่นสักใหญ่ของโลกบ้านพญาพิชัยดาบหักถิ่นสักใหญ่ของโลก
ถูกต้องเอาไปทำไม
บ้านพิชัยดาบ
ใช่ เหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลังสาดหวาน
บ้านพระไฮดาบหัก
อะไรนะ
สักใหญ่ของโลก
ประฟองใหม่ประฟองสอนไอเบนหน่อย เดี๋ยว
เรื่องเมืองลาศาสตร์หวาน บ้านพระวิชัยดาบหักแห่งศักดิ์ใหญ่ของโลก
ใช่เหรอ
ถิ่น
ถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก
เอาใหม่
ท่องก่อน
เอาใหม่
เหล็ก
เหล็กน้ำพริกลือเรื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระวิชัยดาบ หัก แห่ง
ถิ่น
ถิ่นศักดิ์ใหญ่ ถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลก
ถูกต้อง สวัสดีนะครับ พวกเราช่องJAK Channel นะครับหลังจากที่เมื่อต้นคลิปผมให้ หลานๆแล้วก็แม่แล้วก็แฟนผมลอง คำขวัญ นะครับ คำขวัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับว่ามีคำขวัญว่าอะไรนะครับก็มีทั้งที่ตอบได้แล้วก็ทั้งที่ตอบไม่ได้นะครับ ก็คือคำขวัญของจังหวัดอุตรดิตถ์ ก็มีว่าเหล็กน้ำพีหรือเรื่องนะครับเมืองลังสาดหวาน บ้านพญาพิชัยดาบหัก ถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลกนะครับ ที่มาที่ไปของการพูดถึงคำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์ก็คือว่าผมจะพาไปชม นะครับอุโมงค์ทางลอดบริเวณสี่แยกวังสีสูบนะครับ ซึ่งก็ จะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเรา วาร์ปไปดูกันเลยนะครับว่าจะชมได้หรือเปล่า ไปเลยครับ ไป ครับหลังจากที่เมื่อกี้ผมได้ถอยรถเข้าไปบริเวณสี่แยกวังสีสูบนะครับ ปรากฏว่ายังมีเจ้าหน้าที่แล้วก็ ช่างนะครับที่ผู้รับเหมา เป็นการทำศิลปะนูนต่ำผมได้เข้าไปดูใกล้ๆแล้ว ก็ยังทำไม่เสร็จ เต็มร้อยแต่ก็เกือบจะเสร็จหมดแล้วนะครับเป็นศิลปะนูนต่ำเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพให้ดูนะครับนี่นะครับ ก็ นี่นะครับเป็นรูป ผมถ่ายมาได้รูป2รูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอสั้นๆไว้เมื่อกี้ นะครับอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะครับเพราะถ่ายด้วย มือถือนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเปิดเป็นทางการยังไงเดี๋ยวก็จะพามาดูอีกรอบนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงคลิปสั้นๆแค่นี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาส ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ ไปละ